ไปเอาของ ไปปิดน้ำให้แม่นะไปเหม็นน้ำมันไอ้
โอ้
ไป
เออ โอ้ ยักษ์อ้าวไอ้ยักษ์ออกมาแล้วเหรอ
ลงไหม
ผี หมี ผีไอโออยู่ไหนโอ้ อ๋อนี่เป็นบ้านสุขุมวิท50นะฮะ
ปิดเลยลูก
ก็
ปิด
อันนี้ปลูกไว้เกือบ20 ปี
ไอหมีอยากออกบ้าง หมีก็อยากออกหมีไม่ต้องไปหมีไปแล้ว หมีไปแล้วไปยาว
ตรงนี้เป็นต้น อัญชันนะครับที่ผมเอาเมล็ดมาปลูกเองจะมีอัญชันนะครับ แล้วก็ต้นสำโรงนะฮะที่ผมเอาไปปลูกที่สกลนครครับเราก็ดูได้จากตรงนี้ครับเนี่ย ถ้าเมล็ดเขาเริ่มเป็นสีน้ำตาลแก่นะครับเราก็สามารถเก็บได้เลย ก็ไปโรยแป๊บเดียวก็ขึ้นแล้ว อันนี้เป็นต้นโพนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นใบเตย แล้วก็มะนาวมะกรูด อันนี้จะเป็นปลาเป็นหมากนะฮะ หมากตกแต่งสวนนะครับ ส่วนด้านนู้นก็จะเป็นภูนะฮะ ครับบนยอดนั่นก็จะเป็นพวกกระถินนะฮะ เยอะไหมครับ กระถินแล้วก็ นี่ต้นยอครับผมใบยอทำห่อหมกได้นะฮะ ว้าว อันนี้เป็นบ้านสุขุมวิทของเจ้าเทียนนะครับสุขุมวิท50นะครับ เมื่อก่อนยังเป็นป่าอยู่ทั้งซอยนะฮะตอนนี้ก็ ความเจริญเข้ามาก็ คอนโดขึ้นเต็มซอยนะครับผม ครับผม ก็ขึ้นเต็มซอยอันนี้รู้สึก <laughs> เจ้าของจะผูกคอตายไปแล้วนะฮะ <laughs> เศรษฐกิจไม่ดี20 ปีที่แล้ว แต่ใครถือว่าใครปลูกคอนโดได้สมัย20 ปีที่แล้วเนี่ยถือว่ารวยมากๆนะฮะห้องนี้ตกประมาณห้องละ 1.7 ล้านนะฮะ ครับผม ครับ เมื่อก่อนเป็นป่าครับสุขุมวิท50เนี่ยตามซอยตามอะไรเป็นป่า ครับ อันนี้ผมก็มาปลูก พ่อกับแม่มาปลูกไว้นะฮะรวมประมาณเกือบ20 กว่าปีได้แล้ว ครับประมาณนั้น ก็เป็นบ้านหลังแรกนะครับ บ้านหลังแรก ครับก็ค่อยๆทำไป นะฮะ ครับผม สวยนะฮะเป็นพุ่มเลยเนี่ยของผมนะปลูกเองนะฮะ อีกหน่อยเศรษฐกิจสมุนไพรจะดีมากนะฮะอัญชันกระเจี๊ยบ ตะไคร้นะฮะใบมะกรูดนะฮะข่าขิงต่างๆ ที่เป็นเกี่ยวกับพืชสมุนไพรนะฮะจะราคาดีมากๆครับตรงนู้นก็ไกลๆหน่อยก็จะเป็นมะรุมนะฮะ
เอาว่าเดี๋ยวนี้ทำรีสอร์ทเลยเหรอ
<laughs>
โอ้โหไม่ธรรมดาเจ้านะ ทำดีๆเจ๋งนะเอ้า
ครับก็เป็นมะรุมนะฮะ แล้วก็มะยมมะขามอันนี้มะปริงนะฮะหน้าบ้านครับผม ก็ปลูกไว้เยอะนะครับส่วนอันนี้จะเป็น น่าจะเป็นต้นหอมนะครับเป็นกระดังงานะครับผม เป็นต้นกระดังงา หรือว่าต้นกระเวกเนี่ยฮะผมไม่แน่ใจ ครับผมส่วนที่ใครไม่รู้จักเลยนะครับ <laughs> คือต้นนี้ คือต้นไข่เน่านะครับ คุณพ่อผมปลูกเอง เพราะว่าต้นไข่เน่าเนี่ยพ่อบอกว่าส่วนใหญ่คนสมัยก่อนเนี่ย เขาจะปลูกไว้ตรงที่นานะครับผม พอไปทำไร่ทำนาเสร็จก็ลูกไข่เน่าสุกแล้วก็เอามากิน เหมือน ลูกพุทรานะครับผมครับประมาณนั้น ครับประมาณนั้น ก็บ้านเจ้าเทียนนะครับผม ยังไงก็ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็เดี๋ยวจะแจ้งนะฮะให้อีกที <laughs> ว้าว สุขุมวิท50นะครับ สุขุมวิท50ครับตอนนี้ก็ราคาก็พุ่ง ไปหลายสิบล้านนะครับ ครับผม ใครจะทำเกษตรก็เดี๋ยวค่อยมาคุยงานกันนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ